พี่เบ๊ยนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจในเรื่องของจุดเด่นของธุรกิจของเราแล้วนะคะทั้งสามจุดเด่นนะต่อไปเราก็ต้องมาพูดถึงแล้วว่าวันนี้ การที่เราเข้าไป recruit นะคะ recruit ก็คือการไปเชิญชวนคนนะคะให้สมัครสมาชิกชวนคนที่สนใจธุรกิจอะค่ะนะคะเราจะต้องไปเจอกับผู้คนที่หลากหลายมากๆเราจะมีวิธีการพูดยังไงหรือว่าทำให้เขาสนใจธุรกิจกับเราอย่างไงนะคะซึ่งช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่นะคะเราก็จะเริ่มนะคะมาใช้บท role play กันนะคะในการฝึกพูดกันนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดไมค์ได้พูดคุยได้นะคะแล้วก็เสนอในเรื่องของตัวอย่างที่ทุกคนไปเจอมาได้นะคะค่ะ เอามาดูบทพูดนะคะในการชวนสมัครสมาชิกซื้อใช้รับส่วนลดนะคะอันนี้ก็จะเป็นบท role play นะคะที่ในสถานการณ์จริงอะค่ะเรา ก็มักจะไปเจอลูกค้า นะคะทั้งแบบ face to face อันนี้คือแบบ face to face นะ นะคะซึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรับมือกับลูกค้า face to face ได้สามารถที่จะกล้าเข้าพบลูกค้า face to face ได้ตอบคำถามได้ค่ะบนโลกออนไลน์อะค่ะเหมือนกัน นะคะคุณก็ตอบคำถามกับลูกค้าบนโลกออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสมมติว่าเคสนี้จะเป็นลูกค้าของคนแปลกหน้า นะคะคนแปลกหน้าเนาะนะคะก็เราจะบอกว่าสวัสดีค่ะ นะคะที่บ้านมีรถยนต์กี่คันคะ นะเราคุยเรื่องอื่นก่อนได้ นะคะเพื่อเรียกว่าอะไรคะละลายพฤติกรรมแล้วก็เป็นการแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีค่ะนะคะแล้วเกิดเราไปในเชิงของแบบ สวัสดีค่ะหนูมาจากบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะเป็นนายหน้าประกันภัยค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดการขยายสายงานซึ่ง ดูแลลูกค้าในโซนนี้ค่ะนะคะขออนุญาตเก็บข้อมูลหน่อยได้ไหมคะ ค่ะนะคะเออไม่ทราบว่าพี่พอจะมีเวลาคุยกับหนูสักครู่ไหมหนูขออนุญาตเก็บข้อมูลไม่นานค่ะอันนี้คือไปเหมือนเซลล์เลยนะ นะคะ เออที่บ้านมีรถยนต์กี่คันคะ มีสองคัน รถเก๋งกับรถกระบะ ใช่ไหมคะลูกค้าก็ตอบแบบนี้นะคะเราต้องถามเพื่อลูกค้าตอบให้ได้ แล้วปกติแล้วค่ะตอนนี้คุณพี่ทำประกันรถยนต์อยู่ บริษัทไหนคะ นี่คือการเก็บข้อมูลนะ นะคะคุณอาจจะทำแบบฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งเก็บข้อมูลก็ได้ แล้วซื้อประกันรถ กับใครคะ จ่ายเบี้ยทุกปีเคยรับส่วนลดไหมนะคะลูกค้าก็ตอบเราว่าทำประกันชั้นหนึ่งหรือสองบวกอยู่ทำกับบริษัท A นะบริษัท B นะ ที่ผ่านมาก็ได้รับส่วนลดบ้างแล้วก็ไม่เคยได้รับเลยก็ซื้อผ่านตัวแทนก็ไม่เคยได้รับส่วนลดอะไรนะเขาก็จะตอบแบบนี้นะคะ สมาชิกก็ถามต่อไปว่าประกันพรบค่ะพี่ถ้าพี่ต้องซื้อทุกปีอยู่แล้วค่ะพี่สนใจรับส่วนลด ราคาตัวแทนไหมคะโดยที่พี่ไม่ต้องผ่านนายหน้าแต่มั่นใจว่าวันนี้ พี่ซื้อประกันนะคะแล้วพี่ได้รับความคุ้มครองชัวร์รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ที่คำปรึกษาเวลาเกิดเหตุเคลมด้วยพี่สนใจไหมคะ ให้ลูกค้าตอบค่ะ ว่าเขาสนใจหรือไม่สนใจ นะคะโดยส่วนมากแล้วเราจะตอบว่าอะไรคะ เราตอบว่าอะไรคะได้ส่วนมากอ่ะให้คุณตอบมาตอนนี้ค่ะในช่องแชทเลยค่ะ นะให้คุณตอบมาตอนนี้ในช่องแชทเลยนะคะอ่ะไหนดูหน่อยสิว่าตอนนี้ทุกท่านตอบว่าอะไรคะสนใจ นะคะดังนั้นค่ะบท role play หน้าที่หนึ่งค่ะเราเข้าพบลูกค้า นะคะ ในลักษณะของคนแปลกหน้า นะคะหรือไม่แปลกหน้าก็ได้ ไม่แปลกหน้าคืออะไรเราจะไปพบ ผู้รู้จักคนที่เราแนะนำ แต่ว่าเราคุมค่ะในเรื่องของคำถามค่ะให้อยู่ในรูปแบบคำถามที่เรียกว่า เออปกติอะค่ะพี่ซื้อประกันรถยนต์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพี่มีรถกี่คันทำประกันของที่ไหนเอาไว้เป็นประเภทไหน แล้วได้รับส่วนลดไหมเห็นไหมประโยคคำถามง่ายๆประมาณสามประโยค นะคะ ปกติแล้วพี่มีรถยนต์กี่คันทำประกันที่ไหนเอาไว้ประเภทไหนแล้วได้รับส่วนลดไหม มีแค่นี้ค่ะ แล้วถ้าวันนี้ค่ะ เรามีส่วนลดให้ แล้วก็มีที่ปรึกษาให้พี่สนใจไหม ให้เราดึงคำถามนี้ออกมาเพื่อที่ลูกค้าตอบกับเราว่าสนใจกับไม่สนใจค่ะแค่นี้ นะคะเอาแค่สนใจกับไม่สนใจก่อนนะ นะคะอ่ะ นะคะเข้าใจแล้วเนาะสนใจไหมคะทุกคนสนใจเนาะสนใจแล้วนะ นะคะถ้าสนใจเสร็จปุ๊บเราเริ่มเปิดเลยค่ะเปิดการขายเลยค่ะ ถ้างั้นหนูขออนุญาตค่ะพี่ทำบัตรสมาชิกกับศรีกรุงโบรคเกอร์ได้ไหมคะเพื่อรับส่วนลดเบี้ยประกันภัยในราคาตัวแทนค่ะเรามีบริษัทประกันภัยมากกว่าสามสิบห้าบริษัท นะคะแล้วก็เป็นการสมัครสมาชิกเพื่อซื้อประกันรถในราคาตัวแทน นะคะตัวนี้ซึ่งพี่จะได้รับในเรื่องของส่วนลดเบี้ยประกันภัยรถทุกคันในบ้านแล้วก็ทุกปี ที่สำคัญคือได้รับประกันอุบัติเหตุด้วยนะ หนึ่งแสน บาท นะคะแล้วก็ไม่มีเรื่องของการต่ออายุสมาชิกใดทั้งสิ้น นะคะ อันนี้ค่ะเราพูดแค่นี้ นะคะแล้วเกิดว่าพี่สนใจที่จะทำในเรื่องของอาชีพเสริมรายได้เสริมขายประกันพรบรถยนต์เนี่ยเรามีหลักสูตรสอนงานเรียนงานฟรีด้วยค่ะ นะคะถ้าพี่สนใจเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ย หนูขออนุญาตเก็บข้อมูลคุณพี่เลยได้ไหมคะ เราก็ค่อยๆหยิบใบสมัคร เข้ามันกรอกข้อมูลเหมือนกับการเก็บข้อมูลลูกค้าด้วยปกติ นะคะลูกค้าเขาจะตอบเลยว่าเออถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาจะบอกโอเคนะเขาสนใจ นะคะเขาก็จะยินยอมให้ข้อมูลกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ผู้รับผลประโยชน์ และอื่นๆนะคะแล้วเราก็ขอถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็เก็บค่าสมัครสองร้อยบาท ในส่วนของค่าสมัครค่ะถ้าลูกค้านะคะไม่ ต้องการจ่าย นะคะบางคนอาจจะแบบถ้าแปลกหน้าจริงๆค่ะเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องจ่ายด้วยทำไมฉันต้องเสียก่อน คุณก็อาจจะละเอาไว้ก่อนได้ แต่ใบสมัครต้องเก็บ นะคะแล้วก็แลกไลน์กับเขาไว้ นะคะเพื่อที่ว่าวันนี้ค่ะนะคะเราจะมีข้อมูลของลูกค้าแล้วคุณต้องเก็บข้อมูลนะ ว่ารถของเขาอะค่ะมีกี่คัน ใช้ประกันที่ไหนบ้างประกันหมดเมื่อไหร่ก่อนเมื่อไหร่บ้าง นะคะเราก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวถ้าวันนี้พี่ไม่สะดวกสมัครไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตดูกรมธรรม์รถพี่หน่อยได้ไหมว่าหมดเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆถึงวันหมดอายุหนูขออนุญาต เช็คเบี้ยให้ฟรีได้ไหมคะ แล้วขออนุญาตให้ส่วนลดเลยค่ะ นี่คือวิธีการ เมื่อคุณให้ส่วนลดลูกค้าในวันที่ประกันเขาหมดอะค่ะนะคะ คุณสามารถที่จะเก็บในเรื่องค่าสมัครเขาได้แล้ววันนั้น เห็นไหมคะ นี่คือเทคนิคเลย คุณไปรอเก็บค่าสมัครในวันที่ประกันเขาหมดก็ได้ แต่ก็ลูกค้าบอกว่าโอ้มันก็ดีนะ น่าสนใจมากเลยได้ประกันด้วยเหรอ พี เอ เลยเหรอ โอเคสนใจ อย่างเงี้ยเคสเนี้ย นะคะ คุณปิดสมัครได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอ นะคะ เราก็ให้ลูกค้าค่ะนะคะ ส่งบัตรประชาชนให้เรา เราก็ถ่ายรูปให้เขาโอนเงินโดยตรงเข้าบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ แล้วเขาส่งสลิปให้เราทางไลน์ แล้วเราก็ส่งสมัครให้เขาให้เขาเห็นเลยค่ะวิธีการทำงานนะคะ ถ้าลูกค้าบอกอีกว่าเขาสนใจเรียนด้วยสนใจขายประกันรถยนต์ด้วย ซึ่งการพูดคุยต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของรายได้แหละบางคนที่สนใจเรื่องของรายได้ แล้วสนใจว่าส่วนลดเท่าไหร่หรอ คุณก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยพี่คันนี้ประหยัดไปเลยนะ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้าพี่ไปขายอะค่ะ พี่ได้คันนี้ หนึ่งพัน บาทนะ ถ้าพี่ทำอาชีพรับจ้างต่อพรบภาษีเนี่ยพี่ได้นะเนี่ยคันละสามร้อยห้าร้อยนะคะ พี่สนใจไหมถ้าลูกค้าเริ่มสนใจธุรกิจค่ะเขาจะเริ่มถามคุณแล้วว่าทำยังไงน้อง เคสแบบนี้คุณปิดการสมัครได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ แล้วก็ชวนเขามาสู่การเรียนรู้ธุรกิจ เข้าสู่กระบวนการเรียนผ่านซูมเรียนผ่านไลน์ นะคะ ให้เขาเรียนหลักสูตรระยะสั้นได้เลยค่ะ ก็คือเรียนวิธีการเช็คเบี้ยแจ้งงาน แจ้งต่อภาษีพรบ ให้เขาลองส่งงานหนึ่งคัน นะให้เขาเริ่มมีรายได้ก่อน นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ นะคะ แล้วพอเขาเริ่มมีรายได้ค่ะ แล้วเขาสนใจมากขึ้นอ่ะ คุณก็เริ่มต้นในการพาเขาสอบบัตรนายหน้าเลย นะคะ มันก็จะเป็นขบวนการต่อไปในการทำธุรกิจนะคะ แต่ก็ลูกค้าไม่สนใจค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขายังไม่สนใจอะไรเลยนะคะ เราก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรอย่างที่บอยบอกเนาะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ พี่ไม่สนใจไม่เป็นไร ถ้างั้นหนูขออนุญาตเก็บข้อมูลรถยนต์ของพี่ไว้ก่อนได้ไหมว่าประกันหมดเมื่อไหร่ พรบหมดเมื่อไหร่ ภาษีหมดเมื่อไหร่ เดี๋ยวหนูทำเสนอราคาให้ แล้วเดี๋ยวให้ส่วนลดด้วยค่ะพี่ นะคะ โดยส่วนมากลูกค้าค่ะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาให้ข้อมูลคุณอยู่แล้วนะคะ โอเคเนาะนะคะ ตรงนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ